โหยแพ้จนได้ ทุกคนเดี๋ยวฉันขอพักแป๊บนึงนะ ขอไปหาอะไรเย็นๆกินก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาล้างแค้นอุ้ยหัวร้อนชะมัดเลย ในตู้เย็นมีอะไรเย็นๆกินไหมนะ ว้าว โอ้โห นี่มัน Jele Double Jelly ICE และ JeleChewy นี่นะ น่ากินมาก เอาไปหมดเลยละกัน และนี่ก็คือ Jele Double Jelly ICE มีทั้งสองรสชาติ mix berry และลิ้นจี่ อร่อยทั้งสองแบบ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลย อร่อยแบบแช่เย็นเป็นเจลลี่ หรือว่าอร่อยแบบแช่แข็งเป็นไอติม แค่นี้เนี่ยก็ดับอาการหัวร้อนได้แล้ว ด้วยไอติมสุดฟินไปเลย Double ความสนุก กินเสร็จแล้วเนี่ยอย่าทิ้งฝานะ เพราะว่าฝาสามารถไปต่อเลโก้ได้ด้วย จะเป็นแบบไหน เดี๋ยวแป้งขึ้นรูปให้ดู และก็ยังมี JeleChewy นี่รสชาติใหม่ กลิ่นแตงโมที่รอคอย อร่อยเคี้ยวหนึบ ได้วิตามินซีสูง ต้องบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะทุกคน ที่สำคัญนะ อร่อยอยู่ท้อง คุมหิวได้ ได้วิตามิน ศูนย์แคลไม่อ้วนด้วยนะ อืมอร่อยมาก ยิ่งกินเยอะ ยิ่งอร่อยเยอะ ยิ่งสนุกเยอะ ต้องนี้เลย Jele Double Jelly ICE และ JeleChewy มีขายแล้วเฉพาะที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาเท่านั้นนะ อย่าลืมไปซื้อมาติดบ้านกันล่ะทุกคน อร่อยมาก